เอา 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 กินข้าว กินข้าว กินข้าวแลง กินข้าวแลง เออ ลำก่อกินข้าวเนี่ย
อร่อย อร่อย
เอา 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 เนาะ กินข้าวเด้อ นี่เด้อ
โอ้ ว่าจะไปผ้าห่มลืม
ฝนไม่ตกหรอก เดี๋ยว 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 ไปเอาผ้าห่มแป๊บนึง เอาอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวผ้าห่มกินไป กินไป อยู่ที่ข้างนะ ยังน่ะ
มันติดกัน
อ่ะ มันติดกัน ก็ขยี้ ขยี้ มา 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 ทำให้ นั่น มันติดกัน ติดกัน ข้าวร้อนๆ ติดกัน ติดกัน 336 คนนี้แมวโอ้ย หวยไม่ได้ออกตอง จะมีคนเขาบอกว่า หวยจะเป่าหวยจะเป่า มันจะเป่าแบบนี้นะเป่าสามสามสองโต๊ะคนน่ะ
เอาจ้า เอา
เอา36ตัวเดียวอ่ะ33ไม่ได้เอาอ่ะ สามมาทั้งหัวทั้งท้าย สามมาทั้งหัวทั้งท้ายอ่ะ 2112นะ เมื่อก่อนมันอั้นนะ จ่ายครึ่งราคานะ เดี๋ยวนี้บ่ฮู้แล้ว เจ้าดังขนาดบ่ออกเลย กูใส่ตั้ง 4,000 8,000 แล้วสองตัว หวยซอง ดังทั้งประเทศ กลายเป็นหวยอั้นทีนี้ ดีนะมันบ่เข้าหวยอั้น
เดี๋ยวนี้นิดหน่อยมันจะจ่ายเลยยัง
ก็จ่ายไปแล้ว 600 น่ะ มันก็จะจ่ายไป
นะ คนจะมาแต่มา
50 บาทอะ มันก็จะจ่าย 1,500 แล้วนะ
แล้วมันได้กึ่งไง คนด่างนี่
บนล่างอะ 50 บาทได้เป็นพันเอาแล้วล่ะ ไปเยอะงานทำงานทั้งวันซื้อข้าวไปกินเป็นร้อยก่อน ยังไม่ได้เลย 1,000 อะ ไปรับจ้างเนี่ย ซื้อกับข้าวเสี้ยงไปแล้ว 100 วันค่ำก็จะได้ 1,000 อ่ะ ยังไม่ได้ 1,000 3 วันก็จะได้ 1,000 นั่นน่ะ นั่นได้ 1,000 ลงทุน 50 บาท คิดจะว่ามันซื้อกับข้าว ซื้อของกิน 50 อ่ะ ได้เอาละ คิดอย่างไร ถ้า 3663 มันบ่อั้นนี่นะ มันเหลืออยู่นะ เออ ยายได้ทั้งล่างทั้งบนเลยเนาะ เนาะ
นอนได้ยังข้างในก็ได้
ได้ ได้ คุณแม่ได้ ข้าว เพิ่มพลัง เดี๋ยวลูกชายจะมาแล้ว ที่มาตำถั่วเนี่ย ตำถั่วกินไหม
อันนี้มาแต่
5 โมง 6 โมงแล้ว
มันได้มาข้างนอกข้างนอก
5 โมง 6 โมงแล้ว ฝ่ายเสบียงมาถึงเลย เขาไปกินแต่ตัวเขาน่ะ กินแต่ตัวเขาอะ งวดนี้เลขมาต่ำเลย งวดนี้เลขมาต่ำ ต่ำทั้งสามตัวหน้าสามตัวหลังมาต่ำ บ่มีเก้าสักตัว เก้ามันหายไปทางใดหมด
ใช่อะน่ะ
สามตัวหน้าสามตัวหลังบ่มีแปดบ่มีเก้าอะ มีหนึ่ง มีสอง มีสามอะ
ก็โหยมันบ่มีใบตัวอะ
อย่างเขาเต็งเอา อย่างเราเยะเอาคนเดียวอะ เหมือนไม่หมุนเลยอะ <laughs> เหลือเชื่อ บ่มีเก้า บ่มีแปด บ่มีเจ็ด เหมือนมันไปจับจ้องเอาจ้องเอาอะ เหมือนไม่ใช่หมุนเลยอะ นี่ก็มี 20 ใบบ่เข้าสักโต ทั้งหน้าทั้งหลัง สามตัวหน้าสามตัวหลังบ่เข้าสักโต พี่น้องเอ้ย 2,000 ซื้อจิ้นมากินดีกว่าเนาะ โต๊ดก็บ่ถูก เต็งก็บ่ถูก สามตัวหน้าก็บ่ถูก สามตัวหลังก็บ่ถูก เอ้า เลขมาต่ำ เข้าใจแล้ว เลขมาหนึ่ง เลขมาสอง มาต่ำตั้งแต่วันที่แล้ว
ไปอยู่กรุงเทพฯ ไปอะ ไปอยู่ด้วยไปอะ ไปแอ่วด้วย ปานิด ปานิดอยู่กรุงเทพฯ ไปต่อ คือเปิ้นออกหวยอะ หรือเปิ้นออกอะไร ออกหวยน่ะ เปิ้นมีสูง อย่างตั้งนำหาบนเออนะ มีสูง ที่เปิ้นออกหวยนั่นนะ
ขึ้นไปบนชั้นสูงๆ นะ แล้วก็หมุน เราอยู่ข้างล่าง
เออ แต่เขาเมินเออ เปิ้นมียาม อยู่
อยู่ข้างนอกอะ อยู่ข้างนอกอะ
อยู่ข้างนอกอะนะ
ไม่ได้เข้าอะ ใผพาไป
ไปโตยลุงตี ไปกรุงเทพฯ เหมือนกัน
ลุงตีพาไปนี่ ลุงตีเขาให้เชิญลุงตีไปหมุนกะ
เออ แหละ เปิ้นน่ะ เปิ้น
ผู้จัดการน่ะ ผู้จัดการน่ะ ผู้จัดการธนาคารเนี่ย เขาเชิญไปกะ
ไปแหละ
ไป ตั้งใจไปแอ่วมาได้กะ
ไปแอ่ว ไปท่องเที่ยวนี่กะ ไป
ตั้งใจไปแอ่ว นึกว่าเขาเชิญ
แล้วก็
เชิญให้ลุงตี
แล้วอ่านรู้คน บ้านหนองกุ่มแต่ตายแต่เนี่ย ไปกันหากูน่ะ บัดนี้แล้วมีโรคแล้วก็
ไปแอ่วตรงที่เขาออกหวยนะคะ
แล้วก็ลุงตี แล้วก็บ้านหนองกุ่มไหม น้องออกไหม โอ้ย จะไม่เข้าเลย เข้าใกล้แล้ว อยู่รอบนอก เอ๊ะกะ
นึกว่าเชิญลุงตีไป ยายไปแอ่วอยู่ รออยู่ข้างนอกอีก
ไป เปิ้นมียาม กูตอกกูมุมละ สุดท้ายได้เข้าละ ไปนอนในกิ๊กมันมาเนี่ย เนี่ย เป็น
ไหน
อีน้อยเนี่ย อีน้อยเนี่ย
หนูยังบ่หัน ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
เอ้ย ไปปิ้น ปิ้น ปิ้น ไม่ยิงเหมือนกันเนี่ย แล้วจะไปปิ้น ปิ้นปู เป็นหักกัน แล้วก็เลยมากันมา มานอนแฮมนี่
กินข้าวลำก่อน
แล้วเสียงตัวละ
เสียงตัวละ มีกำลังใจเนาะ ทุกทีข้างอื้อข้างอื้อ เป็นใจดี มันได้กินข้าวลง กินข้าวลำ
ลูกเช้าออกมาแล้ว
เอ้ย เขาอยู่ดีกินได้แล้ว ไม่ต้องถามหา
ไปเจอมาแล้วเนี่ย โห มาแล้ว โห
ลืมทวงป้าในอ่ะ ลืมทวงป้าใน เรียนป้าใน ลืมทวงป้าในอ่ะ ไม่เดี๋ยวทวงแล้วที่หานะ ลืม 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 อ้าว อ้าว กี่นาทีแล้ววะ โอ้ย 15 นาที เอา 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 ไว้แล้วก็ไป